สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโก้บอยในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราอยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผมหลังจากห่างหายกันมายาวนาน 4-5 วันกันเลยทีเดียว ก็เอาเป็นว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างเอ่ยนะครับผมเห็นคลุมใหม่แล้วคลุมประจำเดือนแน่เลย ไหนแพทมันอยู่ไหนวะโอเคเจอแล้วนะครับผมวันที่ 31 สิงหานะครับผม 2566 อัปเดตอะไรบ้างนะฮะ นักล่าอาณานิคมนะครับเหมือนคุมโจรสลัดแบบใหม่เลยนะประมาณนั้นนะครับผม โอเคแบบทั่วไปแบบ G แบบ YG ก็เป็นคุมเดือนอะนะก็ไปอ่านดูเองกันแล้วกันเพราะมันเหมือนเดิมตลอดอะนะ มันยังไม่มีซุปเปอร์ ตัวอักษรอื่นนะครับผม นะฮะ ต่อมาจำหน่ายไอเทมพิเศษพิเศษพิเศษเดือนนี้อีกแล้วคำว่าพิเศษมันมีทุกเดือนฮะ ไม่ต้องกลัวพิเศษไปเรื่อยนะครับผม เคสจิตร่างสัมภาษณ์ป้าตุโอ้ยแรงเปลี่ยนไม่ได้ จบกันวัยรุ่น นะฮะ น่าจะต้องดึงเองแบบรัวๆแล้วฮะ มีทิป12ชิ้นนะฮะเซตแต่งชื่อนะครับกล่องผิดผนึกสัมภาระ30วันนะฮะผม กระเป๋าเป้ไงพร้อมสัมภาระกระเป๋าเป้หลักกระเป๋าเป้หลักพร้อมกับวัน30วัน กระเป๋าเป้สำรองก็คือ กระเป๋าที่แบบกดใช้แล้วมันเพิ่มวัน นะครับยันพ้นโลกีตายไม่ตกเปยใช้ได้5ครั้งนะครับ ธงเชิญอาณากลางอาณาเขต CN วิเศษนะครับผม ไหลมนทินนะครับไม่สามารถซื้อขายได้นะครับหรือว่าจะเป็นเซตกล่องมังกร7วันนะครับผมมีอะไรอยู่บ้างมียาตราด้วยนะ7วันแบบ B มีโสมันตรานะครับผมมี A กับ B ด้วยนะมูสาแยกกันนะครับผมแล้วก็แพ็กเกจท่องยุทธภพนะครับผมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ก็เป็นยารักษาบาดเจ็บพิเศษนะครับโสมเซียน พิเศษนะครับผมกายร่างอาวุธทะเลพิเศษนะครับผมโอ้โหขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะครับผมแพ็กเกจกลับสู่ยุทธภพ2นะฮะ ก็มีลูกแก้วฝึกฝน200ล้านคุมจิต150% นะฮะ1วันนะฮะผม แค่นั้นยังไม่พอ ต่อมาแบบหนึ่งก็คือยันโยกัง10วันนะกายร่างทะเลลึกแบบพิเศษ1ชิ้นนะผมยารักษาบาดเจ็บแบบพิเศษ จริงๆน่าจะบอกด้วยนะพิเศษเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะ200,000 500,000 5 ล้าน 10 ล้านว่าไป กายร่างทะเลพิเศษต่างจากธรรมดาอะไร status บอกมันเลย นะฮะให้มันรู้แจ้งแถลงไข ต่อ อัปเดตต่อไป special ไม่ใช่ Moonlight กิจกรรมกระต่ายมาอีกแล้วว่ะสติวะกระต่ายเหรอ ไอเทมชิ้นส่วนแสงจันทร์นะครับ อันนี้เหมือนมาครั้งที่2ที่3แล้ว drop จาก monster นะครับ ทุกตัวนะครับผมเลเวลใกล้เคียงกับเรานะครับ ทุกตัว ชิ้นส่วนแสงจันทร์เนี่ยสามารถนำไปแลกกับ NPC นะครับ สามารถแลก เปลี่ยนเป็นขนนก ศักดิ์สิทธิ์ สร้อยคอแสงจันทร์ แลก EXP ได้อยู่ข้างล่าง สุดพิเศษชิ้นส่วนแสงจันทร์และขนนกพิเศษกิจกรรม ย้ำคิดย้ำทำย้ำข้อความจนกูงง ต่อ สามารถเก็บไอเทมชิ้นส่วนแสงจันทร์ได้สูงสุด 9,999 ชิ้น โอ้ นี่แหละครับ คือบางทีไอเทม quest อื่นๆเนี่ยเราก็อยากให้เก็บได้แบบนี้เหมือนกัน นะ แต่เก็บไม่ได้ <laughs> นะครับ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายฝากคลังส่งพัสดุหรือร้านค้าส่วนตัวได้ ไอเทมนี้ อยู่ในช่องของตัวละคร ชิ้นส่วนแสงจันทร์จะอยู่ในช่องเก็บของของตัวละคร มีน้ำหนักเปล่าวะ โอ้โห เป็นไอเทมที่ร็อกเกะกะอีกแหละ น่าจะไม่มีน้ำหนักหรอก ถ้าทำให้มีน้ำหนักเก็บได้ถึง 9,999 ชิ้นมึงก็นึกภาพเอาเอง นะ ไม่อยากจะด่าทีมงาน เอาจริงๆนะครับผมชิ้นส่วนแสงจันทร์นะครับผมสามารถแลกเป็นขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้นะ ที่ NPC กระต่ายนะครับผมทำ quest ได้วันละ1ครั้งนะครับ100 ชิ้นบวกเงิน100 ล้าน 100M ได้ขนนก5ชิ้นว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องสำหรับสายเปย์ที่แบบอยากจะเสี่ยง อยากจะเสี่ยงไปผลิต นะ อยากจะเสี่ยงผลิตไง เฮ้ย มันมีบวกติด100 เปอร์แบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย คือสมมุติว่าเสีย 500M 500M 5 5 25 ได้ 25 ชิ้น อ๋อ มันจะได้ถึงขั้นไหน ผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ว่าในส่วนของการผลิตเนี่ย มันจะถึงขั้น กี่ชิ้นนะ รู้สึกว่ามันเก็บเยอะอยู่นะครับ บางขั้นเก็บเยอะเลย ต่อมา สร้อยคอรับพลังแสงจันทร์ สร้อยคอรับพลังแสงจันทร์ วันละ1ครั้ง ไอเทม 50 ชิ้น สามารถทำ quest สุ่ม ไอเทมพิเศษนะครับ สร้อยคอแสงจันทร์หรือแสงจันทร์แบบพิเศษ นั่นไง นั่น เฮ้ย มันสุ่มอีกเนาะ50ชิ้น อันนี้ไม่เสียตังค์ ส่วนมากก็จะได้แบบธรรมดาแหละนะ ต่อมาแลกเปลี่ยนเป็น EXP นะครับ สร้อยแสงจันทร์นะครับผม50ชิ้น แลกเปลี่ยนเป็น EXP จ่ายเงิน10ล้านนะครับผมแจก EXP ตามเวลตัวละครคันเล็กๆน่าจะได้อยู่ นะ10ล้านแต่ตัง10ล้านน่าจะหาง่ายช่วงนี้นะ เรท M ก็เบาบางอยู่ ต่อมา เฮ้ยสร้อยแสงเดี๋ยวนะ ไอเทมของรางวัลกิจกรรมนะขนนกอ๋อโอเคขนนกศักดิ์สิทธิ์อันนี้สายผลิตเนาะ นี่เลยสายผลิต ซึ่งมีหลาย โอ้โหในรูปนี่มึงแบบ ลงทะเบียนไว้เยอะขนาดนี้ติดกี่ชิ้น น่าจะไม่ <laughs> อ๋อตอนนี้มันอัปเดตมาแล้วใช่ไหม เนี่ย มีแบบบวก7หรือว่าบวก7หรือบวก8ทันทีหรือจะเป็นบวก10ทันทีนะครับ มันบอกมาแล้ว สร้อยแสงจันทร์นะครับ สร้อยแสงจันทร์จะเพิ่ม EXP เนี่ย ไหนเท่าไหร่ ไม่เซียน EXP 300 เปอร์ค่าพิชิต200 เปอร์ ต่ำกว่าเซียน3เห็นนะต่ำกว่าเซียน ขั้น3ต่ำกว่าเซียนขั้น3ป้องกัน monster ขนาดใหญ่25 EXP 200 เปอร์ เซียน4อ้าวต่ำกว่าเซียน3แล้วเซียน3ล่ะเท่าไหร่ เอากูงง มันบอกว่าต่ำกว่าเซียน3ต่ำกว่าเซียน3ก็เซียน2ลงมา แต่ไม่ถึงเซียน2ถึงเซียน1เซียน2กับเซียน1ต่ำกว่าเซียน3ก็เซียน2กับเซียน1นะ ถูกแล้วแหละ <laughs> ป่วนทีมงานวะ เซียนอ่ะเซียนขั้น4เลยอันนี้ต่ำกว่าเซียน3ก็เซียน1กับเซียน2อันนี้ไม่ถึงเซียนก็คัดธรรมดาจนถึงคัด5แล้วก็ข้ามไปเลยเซียน3ช่างแม่งมัน ไปต่อเซียน4ครับ monster ขนาดใหญ่50ครับ ป้องกัน monster ขนาดใหญ่50แล้วก็ EXP 100 เปอร์ เซียน5ขึ้นไปนะครับผมเพิ่มพลังป้องกัน monster ขนาดใหญ่75 EXP 150แบบพิเศษ นะแบบพิเศษ มันจะสุ่มได้ แบบพิเศษนะฮะผม ก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ไม่ใช่คลาสเซียนเนาะ เพิ่มพลังป้องกันมอนเตอร์ขนาดใหญ่ 50 EXP 300 ค่าพิชิต 250 เฮ้ย ค่าพิชิต 200 โทษที อ๋อ มันเพิ่มแค่แบบป้องกันมา ส่วนอันนี้ก็เพิ่มมาใช่ไหม แบบพิเศษ เนี่ย เพิ่มมาอย่างละ 50 หมดเลย คืออีกเท่าตัวนึงอ่ะ จากแบบธรรมดา หมายเหตุไม่สามารถซื้อขายหรือฝากคลังได้ โอเค ไม่สามารถซื้อขายและฝากคลังได้ ไอเทมจะลบวันที่ 28 กันยา โอเค เข้าใจตรงกัน ต่อมา ไอเทมขนนก ไอเทมขนนกศักดิ์สิทธิ์กิจกรรม ไอเทมขนนกศักดิ์สิทธิ์กิจกรรมจะถูกลบวันที่ 28 กันยา เฮ้ย แล้วมึงไม่คิดว่า คนที่มีไอเทมเก่าที่เป็นขนนกศักดิ์สิทธิ์กิจกรรมมีอยู่ด้วยเหรอวะ ผมมีอยู่หลายตัวนะ ตัวละ 4-5 ชิ้น 6-7 ชิ้น ผมกะว่าสัก 100 ล้านปีอะไรแบบเนี้ย กะว่าจะผลิต ไอเทมตีบวก 10 ได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเรื่องประชดแดกดันทีมงานไว้ใจกู มึงไม่คิดถึงว่า เนี่ยมันบอกว่าจะลบวันที่ 28 แล้วไอเทมก่อนหน้านี้ที่กูมีอยู่มึงไม่ลบด้วยเหรอ เพราะว่ามันวงเล็บกิจกรรมด้วยเหมือนกัน ทำโปรมาเหี้ยอีกแล้วกิจกรรมเนี่ย คำอธิบายมึงทำให้กูคิดเองนะ <laughs> กระต่ายที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่แสงจันทร์พบกับสัตว์เทวะ โอเค นี่กระต่าย วันที่ 31 สิงหานะ กิจกรรมกระต่ายนะฮะผม กระต่ายจากฟากฟ้า ทำได้1ครั้งเท่านั้นนะครับผม ทำไง เงื่อนไขนะฮะผมรับภารกิจ 1 ครั้งต่อตัวละครสัตว์เทวะกิจกรรมสามารถทำได้ เฉพาะ ฝากกงสัตว์เทวะเท่านั้นไม่สามารถเสริมพลังพัฒนาได้ นะครับ ซึ่งจะมีที่ NPC และซื้อมานะครับผมซื้อมาจากช็อป นะครับ ก็จะได้รับบัฟ นะครับประมาณนี้ อันนู้นคือสร้อย อันนี้คือ สัตว์เทวะ นะครับผม นี่ ก็จะเป็นแบบอัปเกรดอีกแล้ว นะครับ เสียเงิน แบบธรรมดาอัปเกรด1ครั้งฮะ แบบธรรมดาเสีย 200M นะครับผมได้ป้องกัน monster ขนาดใหญ่โจมตี monster ขนาดใหญ่และ EXP 30% ส่วนของ shop นะครับเสีย 1000M นะครับค่า status ตามนี้เลย นะครับผมต่ำกว่าเซียน3นะครับก็คือ ตั้งแต่เซียน2ลงมานะครับ ต่ำกว่าเซียน3ก็คือเซียน2ลงมานะครับผมโจมตี monster ขนาดใหญ่ป้องกัน monster ขนาดใหญ่เนี่ย200นะครับ ค่าประสบการณ์300เปอร์ ส่วนเซียน4ก็คือโจมตี monster ขนาดใหญ่200ป้องกัน monster ขนาดใหญ่200แต่ค่าประสบการณ์200เปอร์ส่วนเซียน3เขาไม่ให้เล่น นะครับ เพราะว่าเขาข้ามไปต่ำกว่าเซียน3แล้วก็เซียน4เลยนะครับผมส่วนเซียน5เซียน6โจมตี monster ขนาดใหญ่200ป้องกัน monster ขนาดใหญ่200ค่าประสบการณ์ 100% ถูกแล้วค่า status เดิมเนี่ย ที่ทำให้ถึงเนี่ยควรเก็บไว้และค่าประสบการณ์เนี่ยค่อยลดตามสัดส่วนของเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ ก็ถูกต้องอยู่ ต่อ มาอะไรอีกอะกิจกรรมกิ่งท้อ กิ่งท้อมาว่ะทุกคน มีใครอยากให้จานตีบ้าง นะครับผมอัตราการ drop รอบนี้ มีอัพเวลมาครับ แล้วก็ ทูตสวรรค์แบบ SG เนาะ หน้าตาเป็นไงวะเนี่ย อ๋อสีนี้หรอ เหมือนมี <laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ เหมือนตีบอสมาทุกเดือนเนาะ กิจกรรม วาร์ปปาร์ตี้30เปอร์คูณยาว24ชั่วโมง ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกไหมอะ ดูแป๊บ31สิงหาจนถึง14กันยา เอาเว้ย นี่มันเป็น2อาทิตย์นี่หว่า เฮ้ย2อาทิตย์เว้ยบัฟปาร์ตี้30เปอร์ถ้าเราได้สร้อยเอ่ยสัตว์เทวะธรรมดาเอ่ยมันก็ได้เปอร์เยอะอยู่นะ มันก็ถึกด้วยนะ ก็น่าจะดี โอเค คิดว่าดีนะครับ คิดว่าจะไม่มีบัฟปาร์ตี้แล้ว ต่อมากิจกรรม gift bonus มันไม่เป็นกิจกรรมหรอกมันเป็นสายพ่อค้าแม่ค้าที่เติมตังค์แล้วก็ดึงของ shop ต่อมาอัปเดตมีอะไรบ้าง ประกาศรายชื่อ Level Challenge นะครับ เซิร์ฟเวอร์ราชันสวรรค์นะฮะ ลบไอเทมรูด็อกนะฮะไอเทมลบไอเทมกิจกรรมกล่องของขวัญพยากรณ์ลบไอเทมลูกหมีสัตว์เทวะนะครับลบไอเทมกิจกรรมกล่องเติบโตนะครับ กิจกรรมที่สิ้นสุดไปแล้วค่าความสำเร็จในการบวกประดับ 5 เปอร์ บอสโลเหล็กไหลนะครับร้อยกวีถักทอผ้าไหมนะครับลบไอเทม quest กิจกรรม นะครับลบกล่องของขวัญที่น่าสงสัยที่เท่าพยากรณ์นะครับ print screen สด print screenshot buff นะฮะ โอเครอบนี้ถือว่าอธิบายรายละเอียดครบถ้วนอะไรมาอะไรออกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับไปแล้ว